ประเด็นสุดท้ายประเด็นหนึ่งครับกรณีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ได้ ออกมาให้สัมภาษณ์และปรากฏเป็นข่าว โดยเฉพาะพูดถึงการเลือกตั้ง ว่ามีผู้ใช้สิทธิ์20 กว่าล้านเสียง แล้วมองว่าเป็นการสร้างความชอบธรรมให้รัฐบาล แล้วคุณอภิสิทธิ์ก็มองว่า ผู้ไม่มาใช้สิทธิ์ อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งผมมองว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์วันนี้ ก็เป็นเรื่องแค่เกมการเมืองที่มุ่งโจมตีรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์รวมถึงพรรคเพื่อไทย คุณอภิสิทธิ์เองนะครับถ้าเข้าใจในสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนเนี่ย ว่าแม้แต่การขัดขวางของนายสุเทพกับพวก ที่ไม่ประชาชนมาลงคะแนน ไปล้อมหน่วยเลือกตั้งไปล้อมที่เก็บบัตรหีบเลือกตั้ง แล้วปลุกระดมมวลชนไปขัดขวางในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะไปล้อมศูนย์ไปรษณีย์ทั้งชุมพรทั้งนครศรีธรรมราชทั้งสงขลา คนก็มาใช้สิทธิ์20 กว่าล้าน แล้วคนใช้สิทธิ์เป็นบัตรดี 71% ครับผมมองว่านี่คือการสิ่งที่ คุณอภิสิทธิ์เองเนี่ย วันนี้ อ้างว่าถ้าเลือกตั้งครั้งนี้ มันลักษณะเหมือนกับ ประชาชนยังไม่เห็นพ้อง กับการเลือกตั้งเท่าใดนัก ซึ่งผมมองว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ เองเนี่ยน่าจะยอมรับว่าวันนี้ แม้แต่ประชาธิปัตย์หรือคุณอภิสิทธิ์บอยคอตการเลือกตั้งคนก็ยังมาใช้สิทธิ์ เพราะฉะนั้นกรณีที่คุณอภิสิทธิ์บอกว่า รัฐบาลกำลังดำเนินนโยบายเอาโลกล้อมไทย ไม่ประสบความสำเร็จ และมองว่าต่างชาติตาสว่าง กับการกระทำของรัฐบาลนั้นผมมองว่า มันกลับกันครับวันนี้นานาชาติเองโดยเฉพาะทางอเมริกาเองเขาออกมาแถลงแล้วว่า เขาเห็นด้วย กับการเลือกตั้ง และไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหาร ท่านเลขาธิการ UN ก็บอกว่า รับไม่ได้กับคนขัดขวางการเลือกตั้ง วันนี้ผมอยากให้คุณอภิสิทธิ์นะครับ ได้ตาสว่างและเข้าใจว่าสิ่งที่นานาชาติเขาเห็นก็คือเห็น ว่ามีการขัดขวางการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่เลวร้าย รวมถึง สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หลายท่านที่ไปเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เขาตาสว่างกับการกระทำของนายสุเทพ ตาสว่างกับการกระทำของพรรคประชาธิปัตย์มากกว่าตาสว่าง กับรัฐบาลนะครับเพราะนั้นสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์กล่าวเนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับ เรื่องนี้ วันนี้อยากให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยใช้เวลาว่าง จากการที่ไม่ลงเลือกตั้ง ในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนะครับถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ต้องปฏิรูปการเมืองแต่ถ้ายังทำใจไม่ได้ ว่าจะปฏิรูปอย่างไรนะครับก็ควรจะลาออกแล้วให้คนอื่นมา ทำหน้าที่แทนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งกรณีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจำหน่ายคดีร้อง คุณอภิสิทธิ์ว่าหมดสภาพสส โดยศาลท่านชี้ว่ายุบสภาแล้ว ซึ่งผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย หลังจากมีผู้ร้อง เรื่องนี้นะครับฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทย ก็เห็นว่า เมื่อศาลรัฐธรรมนูญ ได้มี การวินิจฉัย ตามมาตรา 91 ว่าสมาชิกภาพของนายอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 106 วงเล็บ 5 ประกอบมาตรา 102 วงเล็บ 6 หรือไม่เมื่อมีการยุบสภา สิ้นสุด ก็มีการจำหน่ายคดีเรื่องนี้ถ้าคุณอภิสิทธิ์นะครับลงสมัครสส แล้วได้เป็นสสเมื่อไหร่ฝ่ายกฎหมายเพื่อไทยก็จะยื่นร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มีการพิจารณา ในเรื่องนี้ นะครับ เพราะคำร้องนี้ผมเชื่อว่า ยังสามารถจะดำเนินการตรวจสอบคุณอภิสิทธิ์ได้ นะครับในความเป็นสส ผมเชื่อว่าครั้งหน้าคุณอภิสิทธิ์คงจะมีการลงเราก็ต้องมีการตรวจสอบไม่ปล่อยไว้แล้วครับตอนนี้ ผมมีประเด็นแค่นี้ครับมีคำถามเชิญครับ